สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 24 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สูตรเม็ดเดียวก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะเข้าแบบ ก็เด่น 4 ก็มาตั้ง 4 หน่อยเลยเด่น 4 ก็มาตั้ง 3 หน่อยเลยนะ เมื่อวานนี้ผมไม่4นะ ผมเน้นพิเศษกับปกติ 4 มานะ พิเศษนี่ออกมา 4 49 พิเศษ 49 ปกติ 43 VIP 41 นะ เมื่อวานนี้นะ 4 มา 3 ฮานอยเลย เข้าพิเศษ 49 ปกติเข้า 43 VIP 41 ไม่มีนะทุกคน เมื่อวานไม่มีแต่ 41 กับ 44 นะ เสียดายเนาะ จอไม่ถูก ขนาดจอตั้งเยอะก็จอไม่ถูก ขาดแต่ 41 กับ 44 <coughs> มาลุ้นกันต่อละกันหวยฮานอยนะครับ 3 หน่อยวันนี้ก็จะเป็น วันนี้มี 7 กับ 9 นะเอาตัวไหนดีเนาะเนี่ย เอา 7 แล้วกันมา 7 นะครับ ก็จะมี 7 1 7 2 7 3 7 5 7 0 7 6 7 1 7 2 7 3 7 5 7 0 7 6 7 4 แล้วก็ 7 9 แล้วกัน ไม่มีแต่ 78 นะ คงไม่มา 78 นะขอให้เป็น 7 เนาะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 71 72 73 75 แล้วก็ 76 นะครับ สำหรับรอบที่เน้นนะครับผม รอบที่เน้นนี่ผมขอเน้น ผมคิดว่านะพิเศษไม่น่าจะมานะ พิเศษไม่น่าจะมาผมว่าไม่น่าจะมานะผมเอาไป 5% 50% พอนะผมว่าไม่น่าจะมาจริงๆนะน่าจะเป็น ผมเน้นปกติมากกว่านะ ปกติกับ V นะ ปกติกับ V พิเศษผมว่าไม่ต้องจับก็ได้นะทุกคนนะผมว่าไม่น่าจะมานะ นี่แหละทุกคนวันนี้ก็ขอให้มาแล้วกันฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ